นิดหน่อยเหรียญโปรยทานสวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการพับขึ้นลูกส้มนะคะนี่วิธีการพับหรือว่าวิธีการขึ้นลูกส้มของเรานะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่2แบบนะคะ แบบแรกนะคะเราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นลักษณะกลมๆนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะที่เราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้นะคะ อันนี้เราจะทำการตัดริบบิ้นให้ดูนะคะ เมื่อเราพับเป็นลูกส้มเสร็จแบบนี้นะคะ นี่แบบแรกของเรานะคะ เราก็จะมีการตัดริบบิ้นออกนะคะ ตัดริบบิ้นออกให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ประมาณนิดนึงก็พอนะคะนี่ จากนั้นนะคะถ้าเราอยากจะให้ใช้ริบบิ้นนะคะ ใช้ริบบิ้นกากเพชรหรือว่าริบบิ้นสีอื่นมาสลับสีเราก็จะนำมาสอดใต้เส้นตรงนี้เข้าไปนะคะ อันนี้คือแบบแรกนะคะในการขึ้นลูกส้มของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกแบบค่ะ แบบที่2ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เราจะทำการเตรียมริบบิ้นจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะเราจะขึ้นอยู่กับดอกไม้ที่เราจะพับนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำการทบครึ่งนะคะนี่ทบครึ่งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาคล้องให้เป็นฐานสีก่อนนะคะ อันนี้คือเราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะสำหรับวิธีการพับลูกส้มในแบบที่2นะคะ เพราะว่าต่อไปนะคะเราอาจจะเริ่มจากการขึ้นลูกส้มเลยก็เป็นได้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำฐาน8ค่ะ การทำฐาน8ของเรานะคะ เราก็จะพับเบี่ยงมาแบบนี้ค่ะ เส้นด้านบนแล้วก็เบี่ยงลงมานะคะ จากนั้นเส้นด้านล่างนะคะ เราก็เบี่ยงขึ้นด้านบนนะคะ สอดเก็บค่ะ อันนี้เราจะสอดเก็บขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8แบบนี้ค่ะ นี่เมื่อเราได้เป็นฐาน8แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทำการขึ้นลูกส้มแล้วนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ ให้หมดทั้งหมดนะคะ4เส้นค่ะ4เส้นนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้ง แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไป ปล่อยเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไป แล้วก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมา หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้น จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้ง เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นค่ะ เมื่อเราเหลือริบบิ้น3เส้นเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาสอดเก็บนะคะ เส้นที่เราจะสอดนะคะ จะเป็นช่องนี้ค่ะ ช่องแรกตรงนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2สอดเข้าไปในช่องแรก แล้วก็โผล่ออกไปช่องที่2นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกช่องที่2ให้ได้แบบนี้ แล้วก็เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกเลย แล้วก็โผล่ออกเส้นที่3นะคะ หรือว่าช่องที่3ตรงนี้นะคะ นี่สอดเข้าไปนะคะ นี่จากนั้นเราก็ดึงเบาๆนะคะ นี่เราจะได้แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ค่อยๆดึงเรียงเส้นไปนะคะ ดึงอย่างเบามือค่ะ ดึงให้เป็นลักษณะกลมๆนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับอีกครั้ง เราก็จะได้เป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะนี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ พาดข้ามไป3เส้นนะคะ นี่ข้ามไป3เส้นแบบนี้ นับไป3เส้นแล้วก็ข้ามไปค่ะ จับริบบิ้นนับไป3เส้นแล้วก็ข้ามแบบนี้นะคะนี่ พาดข้ามไป3เส้นเลยค่ะ นับไปอีก3เส้นแล้วก็ข้ามไปแบบนี้นะคะนี่ นับไปอีกทีละ3เส้นแล้วก็ข้ามไปอีกครั้งค่ะ เส้นต่อไปนะคะ นับข้ามไป3เส้นแล้วก็พาด เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดในช่องแรกนะคะ จับเส้นตรงนี้สอดในช่องแรกนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ ต่อไปเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นนี้ สอดในช่องแรกแล้วก็ผูในช่องที่2นะคะ สอดในช่องแรกผูในช่องที่3แบบนี้นะคะนี่ จากนั้นเราก็ทำการดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ ดึงเรียงเส้นกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงเบาๆนะคะ ค่อยๆดึงเบาๆด้วย จากนั้นนะคะเนี่ยเราก็จะทำการสอดเก็บนะคะ เราจะทำการสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมานะคะนี่ จากนั้นเราก็จะสอดลอดผ่าน3เส้นตรงนี้ สอดไปทีละเส้นนะคะ เราก็จะสอดให้ครบทั้งหมด8เส้นนะคะ นับไป3เส้นจากนั้นเราก็สอดค่ะ สอดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ สอดไปจนครบทั้งหมด8เส้นเลย แบบนี้ก็จะเป็นการขึ้นลูกส้มแบบที่2นะคะ เห็นไหมคะว่าริบบิ้นของเราจะเหลือเยอะนะคะ เพราะว่าริบบิ้นแบบที่2นะคะ การขึ้นลูกส้มแบบที่2คือนิดหน่อยจะชอบทำแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องตัดริบบิ้นหลายขั้นตอนเนาะ แบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดเพื่อนๆก็จะทำแบบตัดริบบิ้นก็ได้นะคะนี่ เหมือนกับที่เราทำแบบแรกนะคะ ที่เราทำการตัดริบบิ้นนะ อันนั้นก็จะเป็นแบบแรกนะคะ นี่เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับลูกส้มเลย ดึงให้เป็นลักษณะกลมๆเราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับวิธีการขึ้นลูกส้มแบบที่2นะคะ ใครสะดวกแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันเห็นไหมคะ เราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะ นำริบบิ้นนะคะมาประกบคู่นะคะ ซึ่งริบบิ้นประกบคู่นี้นะคะ เราก็นำริบบิ้นกากเพชรนี่แหละค่ะนี่นำมาสอดเข้าไปใต้เส้นสีขาวแบบนี้นะคะนี่ หรือว่านะคะเราจะสอดจากด้านนอกก็ได้เช่นกัน อันนี้คือแล้วแต่ชนิดของดอกไม้ที่เราจะพับแล้วกันนะคะ แล้วแต่แบบของดอกไม้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการขึ้นลูกส้มของเราทั้งหมดก็จะมีอยู่2แบบนะคะ ที่เรา ทำกันบ่อยมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ